ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เฮียซ้งตีตายวันนี้พ่อลูกล่องเห็นครับผม
ตีตาย เล่งหงครับผม
จะพาท่านผู้ชมครับมาตามหาร้านอร่อยเช่นเคยนะครับ
ใช่ครับ
ร้านที่ผมจะแนะนำวันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งร้านที่โด่งดังเรื่องอาหารจีน
มาก
และในวันนี้เนี่ยเขามีจัดอาหารบุฟเฟ่
อืม
ติ่มซำนะครับ
ครับผม
ร้านก็ชื่อว่าร้านอั้งมอนะครับผม
ครับ
ตั้งอยู่ที่สุขุมวิทซอย สามสิบแปด ครับ เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม
ตอนนี้เขาก็มีสาขาที่สองด้วยสาขาเซ็นทรัลชิดลมนั่นเองนะครับ
ถ้าพูดถึงร้านอั้งมอต้องพูดถึงไวรัลในตำนานที่เขาโด่งดังนั่นก็คือฮะเก๋าทัฟเฟิลปลาทอง
ครับผม
ติ่มซำของร้านอั้งมอเนี่ยโด่งดังเพราะว่าเขามีเมนูและวัตถุดิบเกรดพรีเมียม มีการครีเอทีฟลงไปในรสชาติอาหาร และบรรยากาศที่สุดโมเดิร์นทีเดียวแล้วครับ เมนูแรกที่เราจะแนะนำครับนั่นก็คือเมนูเซตติ่มซำเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทบวกๆครับเขามีเมนูให้เราอิ่มอร่อยกันถึงกว่า สามสิบ เมนูเลยนะ เมนูแรกเลยนะครับ เมี่ยงดอกไม้ชมจันทร์
อืม
นี่เขาใช้กรรมวิธีการทอดที่พิเศษนะครับ เพื่อให้เกิดเป็นดอกบัวตันนะครับ ทานคู่กับเครื่องจิ้มหมูสับซีอิ๊วจีนนะครับ
อ่า
แอบเล่าให้ฟังเลยนะ
อืม
เมนูนี้เนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากเพลงยอดนิยมของนักร้องชื่อดังเลยนะเติ้งลี่จิน
ครับ
เพลงพระจันทร์แทนใจ
อุ้ย โอ้
นี่เวิน
อืม
วัวอาย
อืม
นี่เวิน
อืม
จูโอ้
เอาหยุดทำไมอ่ะวะร้องต่อดิ
โอ้ไม่ใช่ตะคริว
เลยเหรอ
กระตุกขามากไปตะคริวกินขาโอ้
โอ้ โอ
้
อืมตัวข้าวเกรียบเนี่ยทอดมาได้ดีมากคือหนึ่งเลยคือไม่อมน้ำมันเลยแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวซอส
ซอสดีซอสดีนะฮะ
ใช่ซอสดีมากเลยนะฮะ
ซอสดีมากเลยที่สำคัญนะครับมันต้องดีวน
โอ้ยไม่ได้พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์พอแล้ว
วัวไอ ตี เออ
เมนูต่อไปเลยครับเป็นขนมจีบหมูกุ้งชีสนั่นเองนะฮะ อืม
ครับผสมผสานระหว่างหมูกับกุ้งได้ลงตัว
ครับเวลาเคี้ยวไปเนี่ยเรายังรู้สึกว่ากุ้งยังเป็นชิ้นๆอยู่เลยด้านในที่ไม่เหมือนใครคือด้านบนเนาะเขาเอาฝรั่งมาใส่ก็คือเบคอนกรอบ
ครับผม ฝรั่ง
ฝรั่ง ฝรั่งใส่เบคอนกรอบเข้าไป
โอ้อ้าว
ให้เพิ่มรสชาติได้นะก็ดีเลยครับเมนูต่อไปนี่ไม่ธรรมดาเป็นซาลาเปาไส้หมูแม็กกี้เออ
ครับ เฮ้ยอยู่นี่แล้ว
นี่ เมนูเปิดประสบการณ์ใหม่ครับโดยการฉีกซาลาเปาแล้วหยอดซอสเกวี่ลงไปให้โดนหมูนั่นเอง
อืมเฮ้ยมันมีกลิ่นแม็กกี้อยู่ในนี้จริงๆว่ะ
นี่ดมก็มีแล้วเนี่ย
เสร็จ เล่งผมมีสูตร
เฮ้ยมันแปลกนะแต่อร่อย
เออเฮ้ยอร่อยเหรอ
อืม
ทีแรกโปรดิวเซอร์บอกเรามาว่ามันเล่าผิด
อืม
แม่งบอกมีซอสปลาหมูสับใส่แม็กกี้
คือ อยากเล่าให้ฟังว่าเบื้องเบื้อง
ไอ้บ้าแม่งมีแม็กกี้อยู่ในหมู
ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยซาลาเปาลูกเนี้ยหมูเขาอะผสมกับแม็กกี้
เออ
แล้วก็เสิร์ฟมากับซอสที่ชื่อว่าเกวี่ให้ฉีกแล้วก็ราดเข้าไปเมนูนี้อร่อยนะแล้วก็ยังมีอีกมากมายนะของเขา
เออ อืม มีหลายหลากหลายเมนูเลยนะครับในเซ็ตราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทบวกๆนะครับทานได้ชั่วโมงครึ่งนะครับ
ครับ และนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังมีโปรโมชั่นให้อีกนะครับผมเป็นโปรโมชั่นเครื่องดื่มครับเอาใจสายตี้แบบคุ้มๆครับกับโปรเครื่องดื่มมีฟองครับแบบบุฟเฟ่นะฮะเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองอีกด้วยนะจ๊ะ
และสำหรับแฟนรายการของเราที่ชมอยู่ตอนนี้มาอิ่มอร่อยบอกเขาว่ามาจากรายการเรานะครับบุฟเฟ่ all you can eat เนี่ยติ่มซำเนี่ยเซตใดก็ได้ครับรับฟรีทันทีน้ำเต้าหู้ปั่นมูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหนึ่งที่ต่อหนึ่งโต๊ะนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกหกครับผม
ครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันในเบรกหน้าครับว่าร้านอั้งม้อเนี่ยมีเมนูไหนที่เฮียซ้งบอกว่ามาแล้วต้องสั่งไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย กลับมาอร่อยกันต่อครับกับช่วงเฮียซ้งตีตายครับวันนี้พ่อลูกเล่งหงแนะนำร้านนี้อั้งม้อครับตั้งอยู่ที่สุขุมวิทซอยสามสิบแปดร้านก็เปิดทุกวันตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มเลยนะครับเซตนี้ครับอีกหนึ่งเซตเราจะแนะนำเซต
ตีตาย
หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทบวกๆครับ
อ่า
และเป็นเมนูที่ต้องสั่งเลยเซตนี้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตายมีให้เลือกมากกว่าสามสิบเมนูนะฮะที่พลาดไม่ได้เลยก็ต้องยกให้กับเมนูฮักเก๋าทัฟเฟิลปลาทองนั่นเองนี่
นี่
ทางร้านเนี่ยเขาจะจัดเสิร์ฟมานะครับสองตัวสำหรับหนึ่งท่านเท่านั้นนะฮะ
ทอง อืม ไส้ข้างในของเขาเนี่ยเขาเต็มอิ่มไปด้วยวัตถุดิบที่ดีและที่สำคัญมีกลิ่นทรัฟเฟิลที่ลอยขึ้นบนจากปากเนี่ยส่งเข้าไปทางช่องจมูกเลย
ทั้งกลิ่นทั้งรสแล้วก็วัตถุดิบด้านในทำมาได้ลงตัวแล้วก็เข้ากันได้ดีมากๆเลยครับ
อ่า
ส่วนใครที่ชอบเมนูอย่างอื่นนะฮะที่นี่เขาก็มีให้เลือกอีกมากมายนะแต่เดี๋ยววันนี้นี่ขอนำเสนอราดหน้าเป่าฮื้อครับอันหนึ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือโจ๊กเป่าฮื้อนั่นเอง
ครับ โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการ เอฟ ซี ของเราครับ
อืม
เมื่อมาอิ่มอร่อยที่ร้านเขาแจ้งว่ามาจากรายการเราอิ่มอร่อยกับบุฟเฟ่ all you can eat เซตใดก็ได้นะครับรับฟรีทันทีครับน้ำเต้าหู้ปั่นที่อร่อยมากๆมูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับหนึ่งที่ต่อหนึ่งโต๊ะไปเลยนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกหกครับผมถ้ามาที่ร้านอั้งม้อต้องสั่งเลยครับเมนูนี้เซต
อืม
หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทบวกบวกติ่มซำบุฟเฟ่ของเขามากินให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตี
ตีตาย
อร่อยขนาดนี้ครับพ่อลูกเล่งผมขอมอบให้เลยครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีทั้งแบบสูตร original และขิงผงสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลนะครับ หาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย แผนกชากาแฟ Shopee Lazada ครับ search Herbal House underscore Official ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ครับ at Herbal House หรือช่องทางใหม่ของเรา TikTok Herbal House
และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับ น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตาเชิญยิ้มนะฮะ เป็นน้ำปลาร้าอารมณ์ดีของลุงเป็ดเชิญยิ้มของเรานั่นเอง หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยครับ
อร่อยขนาดนี้ครับพ่อลูกเล่งผมมอบให้เลยครับป้ายร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย
เมนูหลากหลายอาหารคุณภาพดี ทางรายการเนี่ยก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะฮะ พ่อลูกเล่งหงขอแนะนำร้านนี้เลยฮะ รับรองว่าคนพิเศษของคุณจะประทับใจอย่างแน่นอน และถ้าเห็นป้ายเฮียซ้งตีตายแปะอยู่ที่ไหน อย่าลืมเข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้ ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะครับ